นี่ค่ะทุกคนนอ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 น นี่ค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตน้องปลาให้ดูกันค่ะ เนื่องจากปาปาภาล้างตู้ปลาใหม่นะคะ แล้วรอบที่แล้วไม่ได้ใส่หินเพราะมันมีหอยใช่ไหมก็เลยต้องไปตากแดดให้มันแห้งค่ะ ตอนนี้นะคะ หอยตายหมดแล้วค่ะ โอเคเราจะมาให้ดูตู้ปลานะ คือน้ำใสแจ๋วเลยปาปาภาล้างหินไปประมาณสิบรอบได้ค่ะทุกคนดู นี่นะหินมีสองอันเลยจะเอาไว้ให้น้องปลาเล่น อ่าเพื่อนน้องเกดมาบ้าน เพื่อนน้องเกดแซวว่าเกดเกด ปลาแกเป็นโรคซึมเศร้าแล้วทำไมไม่มีอะไรให้มันเล่นเลยก็จริงเนาะ เราไม่ได้ใส่หินเขาก็จะแบบแอบนอยนิดนึงหรือเปล่านะวันนี้เรามีหินให้สองอันเลยเพราะปกติ อันนี้จะใส่ตู้ล่างอันนี้จะใส่ตู้บนอะไรเงี้ยสลับกันไปเนาะเดี๋ยวเราจะเอาน้องปลามานี่เดี๋ยวพาไปดูน้องปลานี่น้ำใกล้ล้นนะทำคนเดียวเดี๋ยวต้องไปปิดน้ำ น้ำใกล้ล้นนะปาพาล้นไม่ได้นะจ๊ะ ไหนหนูอยู่ไหนลูกว้ายอยู่ในแดดค่ะแม่ อยู่ในแดดค่ะแม่หนูอยู่ในแดด อยู่ในแดดนะคะจับหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวรอปิดน้ำกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูสวยๆเลยตอนที่น้องแบบสวยๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้ถึงขีดนี้นะประมาณนี้ก็ปิดได้ค่ะไปกันเลย มาค่ะทุกคนเราพร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะคะสาวน้อยแม่สาวน้อยของแม่ อย่าดิ้นนะคะ ไม่ดิ้นได้ไงล่ะคะแม่โอ้ย นี่ค่ะทุกคนนอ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 นว้ายว้ายอย่าอย่านะอย่านะ ลงไปแล้วดู ว้าแม่มีหินให้แล้วนะเห็นยัง อืมแม่มีหินให้แล้วนะลูก แต่แม่ไม่ได้ใส่ออกซิเจนนะคะ จริงด้วยค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะขอใส่ออกซิเจนแป๊บค่ะ ทาดาได้แล้วเห็นไหมออกซิเจนเบี้ยวไว้นิดนึงค่ะแต่ว่าไม่มีต้นไม้หรือไม่มีท่อให้หนูมุดเลยเพราะว่าหนูตัวใหญ่มากเลยลูกก็ถ้าเอาท่อมาใส่เขาก็จะกลับตัวไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่าลำตัวเขาอะเท่ากับตู้ปาปาภาแล้วอะนะ นะคะสาวน้อยของเจ้ มีใครจำได้มั้งไหมคะว่าน้องชื่อว่าอะไร น้องชื่ออะไรติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ว่าแล้วก็คิดถึงอันฟ้าเนาะอันฟ้าเขาจะเล่นเยอะมากเลยอะแต่อันฟี่เขาไม่ค่อยเล่นอุ๊ยพูดไปแล้วค่ะชื่ออันฟี่นั่นเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาแอบดูค่ะว่าน้องจะเล่นหรือเปล่าหินนะที่ปาพาไม่ใส่ครั้งที่แล้วก็กะว่าน้องไม่เล่นนั่นแหละก็เลยไม่ได้ใส่แต่ครั้งนี้ดูสิเขาจะเล่นไหมทุกคนเขาเป็นปลาเล่นหินนะอมหินพ่นอะไรเงี้ยชอบไหมลูกชอบไหมชอบไหมชอบไหมพ่นหินให้แม่ดูก่อนเร็วให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าหนูก็เล่นเป็นนะแม่ไม่ใช่หนูเล่นไม่เป็นนะหนูก็เล่นเป็นนะคางทำไมแดงๆอ๋อคางเป็นงั้นอยู่แล้ว คางทำไมเป็นแดงๆน่ารักปะล่ะน่ารักน่ารักน่ารัก เดี๋ยวรอเขาเล่นหินเนาะมา นี่นะคะ ทุกคนผ่านไปหนึ่งคืนค่ะ น้องก็ไม่ยอมเล่นหินค่ะ พอคืนที่สองค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆแบบว่าโดนทำลายลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ความสูงของหินค่ะ ฝั่งนี้เขาก็คงจะแบบว่าเขาไม่อมหินนะทุกคน แต่ว่าเขาเล่นแบบเล่นแบบให้มันแบบกระจายกระจายอะไรประมาณนี้เนาะวันนี้คือไม่อมแล้วก็ไม่พ่นหินป้าพาก็เลยไม่ใส่หินให้เขา แต่ว่าเขาก็แลดูเหงาจริงอะเนาะ ถึงจะไม่พ่นเราก็ต้องต้องทำให้เขานิดหนึ่งตู้ล่างสกปรกมากเลยเห็นไหมข้างล่าง น้องแมวเข้าไปเล่นบ่อยนะ นี่ น้องน้ำสดมาทำอะไรจะกินอาหารนะลูก กินอาหารเหรอหมดยัง นั่นไงหนึ่งเม็ดไง แม่เอาให้อีกหนึ่งเม็ดนะ แม่ให้อาหารนะ ปุ๊บ นี่อ่ะกินเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลีลามากค่ะ เขากินอาหารยากมากทุกคน โอเคไหมอุ้ยกินแล้ว เห็นไหมเขาจะม้วนตัวแบบนั้นนะมันก็เลยทำให้หินตรงนั้นนะมันพัง แต่เขาคงไม่ได้เล่นหรอกทุกคน ดูสิอาหารมีกี่เม็ดน่ะ กินเลยลูกกินเลย คนเก่ง เก่งนะเนี่ย ขออาหารกินเป็นนะ เก่งใช่ไหม เก่งใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ถามว่าป้าพา ผมอยากเลี้ยงปลาหมอสีต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก็นี่เลยก็มีตู้มีหินมีออกซิเจนอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆไปร้านตู้ปลาเขาก็จะแนะนำหมดค่ะทุกคนเขาแนะนำให้เราหมดแล้วว่าอ่ะต้องทำยังไงต้องอะไรบ้างนะคะ โอเค ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนอยากให้ปาปาภาอัปเดตแมวตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいんやって。